เอาละครับ ก็ผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานวันนี้คุณอยู่กับช่วงเปลืองสลัดนะครับ เป็นช่วงใหม่นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีมาอีกหรือเปล่าเป็นคลิปที่สอง สำหรับเปลืองสลัดวันนี้เราก็จะมาสุ่มไอ้พวกนี้กัน Giga Bomb Mega Big Bomb เราจะสุ่มอย่างละอันเลย ก็จะได้เหลือ 2,000 cash นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มจาก Big Bomb สิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดก็คือเงิน XP ครับ แจ๊ะ อันต่อไปเลยครับ ให้มันต้องมีวิธีการทางศาสนาดิ นี่ไงมีด ไม่เอา เปลืองเงิน เราต้องซื้อชุด เฮ้ย หัวเราโล้นอันนี้วันเดียว เรามันจนครับ น่า หัวแดงได้เป็นยังไง รับรองหัวแดงเขาบอกว่าได้ของดี แจ๊ะเขาให้ มันก็ได้ของสีแดงกลับมาเนาะ มีสีดำอีกไหม ไม่เอา ไม่เอา เปลี่ยนไปซื้อปืนมาก พวกนี้กากมาก กูเสียเงินแล้วกูได้เงินเพิ่มวะ ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ปัญหา <laughs> สาดเอ้ย อ้าว แล้วของนี่อยู่ไหนอะ สุ่มไปเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ ตลกแหละ อะไรวะ แย่เนี่ย ไม่ธรรมดาด้วย เอาละครับ สำหรับวันนี้กับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แม่งเอ้ย